สวัสดีทุกท่านค่ะ สะพานบุญรามอินทรา เดือนใหม่แล้วนะคะ ไม่ได้อัดคลิปสินค้ามาใหม่เลย ก็เลยขอถ่ายรวบรวบรวมในคลิปเดียวเลยนะคะ สำหรับสินค้าที่เข้าใหม่เดือนตุลาคมนี้ค่ะ ผ่านเดือนตุลามาครึ่งเดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะมาทำคลิปนะคะ ก็ร้านเราก็มีจำหน่ายเครื่องบวชเครื่องกฐิน ตี่จูเอี๊ยะโต๊ะหมู่ อุปกรณ์เฉลิมพระเกียรติต่างๆนะคะ ถ่ายให้ดูรวมๆนะคะ ทุกท่านสามารถดูรูปดูราคาทุกอย่างทั้งร้านทุกชิ้นที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ เข้าที่หน้าเว็บไซต์ช่องบนสุดของเว็บมีช่องให้ค้นหาราคา พิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการแล้วกดแว่นขยายได้เลย สินค้าที่เกี่ยวข้องกับคำที่ค้นหาก็จะปรากฏขึ้นมาให้ลูกค้าเลือก คลิกเข้าไปดูในส่วนของเนื้อหาสินค้านะคะ จะมีราคาอยู่ค่ะ ในสินค้าหลายๆชนิดนะคะ บางอย่างจะไม่มีที่หน้าร้านนะคะ ต้อง พรีออเดอร์ ค่ะ แต่บางอย่างก็มีเลยนะคะ สินค้าค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะ โดยเฉพาะพวกงานหัตถกรรมต่างๆ มีหลายช่าง จะไม่ได้สต็อกทุกช่างนะคะ ลูกค้าก็ชอบงานของช่างคนไหน แคปรูปช่างคนนั้น แล้วก็ทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ การติดต่อร้านก็คือ แอดสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า สะกดภาษาอังกฤษนะคะ เป็น ไลน์ แอด ไลน์ Official ของร้านค่ะ ส่วนท่านใดต้องการที่จะมาที่หน้าร้านนะคะ ก็ปักหมุดใน Google Map ได้นะคะ พิมพ์คำว่าสะพานบุญสังฆภัณฑ์รามอินทรา ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ ริมถนนรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพู ปัจจุบัน เราจะไม่ได้เรียกว่ารามอินทราร้อยเก้าแล้วนะคะ เขาเอาป้ายออกแล้ว เขาจะเขียนเป็นคำว่าถนนพระยาสุเรนแทนนะคะ แต่คนท้องที่ก็ยังเรียกแถวนี้ว่ารามอินทราร้อยเก้าอยู่นะคะ สามารถเลี้ยวขึ้นมาจอดรถที่หน้าร้านก็ได้ หรือว่าเข้าหลังร้านก็ได้ กดกริ่งประตูสีเหลืองอ่อนนะคะ สำหรับการเข้าหลังร้านค่ะ ส่วนท่านใดที่จะมารถไฟฟ้า ก็ นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะลงสถานีบางชัน เดินย้อนกลับมาที่หน้าร้านโดยประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ แต่ที่สำคัญเลยร้านเราหยุดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวจะมาเกอร์ไม่เจอกันนะคะ ร้านเปิดบริการวันจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ และถ้าเกิดว่ามีการประกาศวันหยุด จะประกาศที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ Facebook ของทางร้านนะคะ จะได้มาแล้วแบบเจอกันนะคะ ส่วนของบางอย่างที่ลูกค้าต้องการ pre-order เนี่ยนะคะ ก็สอบถามแอดมินได้นะคะ บางรุ่นบางงานบางช่างทำไม่กี่วันก็เสร็จแล้วนะคะ แต่บางคนบางช่างเนี่ยเขางานมือไม้ช้าสั่งกันล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ กรณีของที่ทำยาก หรือว่าพวกงานหัตถกรรมไทยสวยๆ หรือว่างานประเภทวิจิตรบรรจงอย่างเงี้ยสั่งล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ สินค้ามีหลายหมวดหมู่หลายประเภทเลยนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูเครื่องกฐินเข้าที่เว็บไซต์นะคะ มันจะอยู่ในหัวข้อเครื่องกฐินนะคะ ส่วนคนที่ต้องการดูต้นกฐินอยู่คนละหัวข้อนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ดูคำว่าอุปกรณ์ติดเงินต้นกฐินผ้าป่า สองอันนี้มันจะแยกกันอยู่อย่างชัดเจน ฉะนั้นลูกค้าคลิกไปที่กฐินเดี๋ยวจะหาไม่เจอต้นกฐินนะคะ มันจะแยกกันอยู่นะคะ ส่วนลูกค้าเครื่องบวชไม่มีปัญหานะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องบวชพระใหม่ค่ะ อยู่ในหัวข้อนี้นะคะ หัวข้ออื่นๆก็ไม่มีปัญหา เช่นพานพุ่มก็เข้าไปดูพานพุ่มได้เลย ธงชาติไทย ธงในหลวงก็อยู่หัวข้อธงนะคะ ตี่จูเอี๊ยะโต๊ะหมู่ก็แยกกันแบบเรียบร้อยชัดเจนไม่มีปัญหานะคะ ส่วนท่านใดที่จะปักชื่อเนี่ย ถ้าตอนนี้ไม่รับแล้วนะคะ ปักไม่ทันแล้วนะคะ จะต้องสั่งกันล่วงหน้านะคะ ท่านที่แบบงานกระชั้นชิดอย่างเงี้ยจะไม่รับนะคะ เพราะว่ากฐินคิวแน่นมาก ตอนนี้รับแต่พวกงานที่แบบไม่ไม่เร่งไม่รีบนะคะ ประมาณแบบใช้งานต้นเดือนหน้าอย่างเงี้ยยังได้ แต่ถ้าเกิดใช้งานแบบสิ้นเดือนเนี้ยไม่น่าจะทันแล้วค่ะ แล้วก็การปักชื่อนะคะ ปักได้สี่อย่างนะ ตาลปัตร ย่าม สัปทน หมอนอิงค่ะ ในแต่ละสินค้าก็มีหลายระดับราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ อย่างเช่นสัปทนเนี่ยลูกค้าเข้าไปที่ เว็บไซต์ได้เลยนะคะ ช่องบนสุดก็มีคำว่าสัปทน พิมพ์คำว่าสัปทนแล้วกดแว่นขยายกด enter ได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นสัปทนทุกแบบให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ครอบไตรก็เช่นกันนะคะ มีหลายเวอร์ชั่นหลายช่าง มีสิบกว่าช่างแล้วนะคะ เข้าไปดูที่หน้าเว็บได้หมดเลยนะคะ ส่วนตาลปัตรมีลวดลายให้เลือกตอนนี้มากกว่า สี่สิบ ลวดลายแล้วนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้เช่นกันค่ะ ร้านเราเปิดเผยจริงใจมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของราคาสินค้าสามารถเข้าไปดูราคาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมาคอยถามคอย inbox ให้เสียเวลา ว่าอันนั้นเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่นะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้หมดเลย ราคาหน้าเว็บกับหน้าร้านก็เท่ากันนะคะ คิดราคาเดียวกัน ราคาไม่ได้รวมค่าจัดส่งนะคะ ถ้าใครอยู่ไม่ไกล ก็เรียก Grab หรือว่า Lalamove อย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้าของไม่เยอะ Grab มอเตอร์ไซค์ได้ ถ้าของเยอะ Grab เก๋งนะคะ ส่วน คนที่อยู่ไกลกันก็ อี เอ็ม เอส นะคะ พัสดุมันจะนับเป็นชิ้นๆนะคะ ตามน้ำหนักค่ะ อยู่ที่ว่าสั่งของจำนวนเยอะหรือจำนวนน้อยนะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีเรื่องขนส่งค่ะ เพราะว่าส่งได้หลายแบบนะคะ แต่ที่เราเน้นก็คือจะเป็นไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ค่ะ มารับของทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้วสั่งธงเจกันได้เลยนะคะ จะมาซื้อหน้าร้านหรือว่าจะเรียกรถมารับก็ได้ หรือใครจะส่งต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ก็มีบริการจัดส่งค่ะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามและการรับชมคลิปวิดีโอจากร้านเรานะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ถ่ายรวมๆอีกทีก็จะเป็นเดือนหน้านะคะ รวมสินค้าเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ค่ะ และเดี๋ยวก็จะเตรียมเทศกาลลอยกระทงเป็นพวกสินค้าธงราวเจ็ดสีต่างๆของอุปกรณ์ตกแต่งงานวัด แล้วก็เตรียมปีใหม่ด้วยนะคะ รวมถึงมีสังฆทานเข้าใหม่ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ